สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกัน ep สองกับสอนภาษาจีนเล่นกันลืมนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง อ่าการทักทายก่อนละกันครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า จะมีคำไหนกันบ้าง มาดูครับ ครับ กับคำแรกคำว่าหว่อครับ กับหว่อ วู วอ หวอ แปลว่าฉันครับ ลายมืออาจจะ น่าเกลียดหน่อยนะครับ ฉัน คำแรก วอ ฉัน หนีครับ เน อี หนี แปลว่าเธอ เขียนผิดครับ เธอ เขียนผิดอีกรอบนึงละ เธอ คุณ ครับ อ่ะ นี่คำที่สอง ส่วนคำที่สาม ท่า เธอ อา ท่า เสียงแรกนะครับ เสียงยาว เพราะว่าเขา สรรพนามคนที่สามครับ เขา ส่วนจะมีคำหนึ่งครับ ทาเหมือนกันแต่เป็นผู้หญิง จะมีหนีข้างหน้า ทา แปลว่าเขาเหมือนกัน เขา แต่คือผู้หญิง ผู้หญิง นะครับ เรามาเริ่มกัน เรามาเริ่มพูดด้วยกันอีกรอบนึงนะครับ ท่องไปพร้อมกัน หวอ แปลว่าฉัน หนี่ แปลว่าเธอ คุณ ทา แปลว่าเขา ส่วนทาอีกคำหนึ่งเป็น แปลว่าเขาแต่เป็นผู้หญิง แล้วจะมีทาอีกคำหนึ่งครับ ทา ใช้กับสิ่งของหรือสัตว์ครับ ทา อาจจะแปลว่ามันก็ได้ครับ แล้ว วันนี้เราก็จะมาเป็นประโยค มาพูดเป็นประโยคทักทายกันเนาะ อ่า อีกคำหนึ่งครับที่จะสอนคือห่าว เฮอ เฮอ อาว หาว แปลว่า ดี ถ้าเกิดใช้กับคำสรรพนามข้างหน้าคือ หนี่ หาว แปลว่า สวัสดี สวัสดี ถ้าเกิดว่าเราจะถามว่า สบายดีไหม ให้ถามว่า หนี หา มา มาแปลว่าไหมนะครับ นี่ หา มา คุณสบายดีไหม คุณสบายดีไหม ถ้าเกิดว่าจะตอบว่า ฉันสบายดี ตอบว่า 我เขียนผิด 我很好。乌我我很呵恩很好呵嗷好ฉันสบายดี ครับ เรามาทบทวนกันอีกรอบนึงนะครับ กับคำศัพท์ที่ได้มาสี่คำนี้ คำแรกครับ หาว ดี หนีหาว สวัสดี หนีหาวมา คุณสบายดีไหม 我很好ฉันสบายดี ครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะถามว่า แล้วคุณสบายดีไหม ให้ถามว่า 你呢你你 แปลว่าเธอ 呢 แปลว่าล่ะ 呢呢 อี 你 呢 เอ 呢 แล้วคุณล่ะ ล่ะ ถ้าจะตอบว่า ฉันก็สบายดี ให้ตอบว่า 我也很好我也很好我我也也很好ฉัน ก็ สบายดี ก็เป็นประโยคพื้นฐานภาษาจีนที่เราสามารถทักทายโต้ตอบกันได้ วันนี้เราก็จบกัน อี พี สอง กันที่เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชมจนจบ